ครับ เมื่อเราได้ทำการติดตั้งตัว MongoDB เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการติดตั้งตัว Driver PHP สำหรับตัว MongoDB นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราไปเช็คว่าใน PHP ของเรานะครับ ได้ไปเปิด extension ตัว PHP ของ Mongo แล้วหรือยังนะครับ ส่วนของผมก็จะเข้าไปที่ ไดรฟ์ D www แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่มาหนึ่งไฟล์นะครับ ครับก็ให้คลิกเข้าไปที่ไฟล์เลยนะครับ ที่เราสร้างมา จากนั้นก็ให้คลิกไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ครับในหน้านี้นะครับก็จะแสดงรายละเอียดของเวอร์ชันของ PHP นะครับ ต่อไปก็ให้เรากด Ctrl F นะครับ เพื่อเช็คว่าเราได้เปิด PHP ของ MongoDB แล้วหรือยังนะครับ ครับถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งตัว PHP สำหรับ Mongo นะครับ ครับต่อไปนะครับก็ให้เราพิมพ์ไปว่า MongoDB นะครับ เข้าไปเว็บของมันนะครับ ก็คลิกที่ MongoDB นะครับ ครับแล้วต่อไปก็ให้คลิกไปที่ Doc นะครับ ครับในหน้านี้นะครับก็จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการติดตั้งต่างๆ เกี่ยวกับของ MongoDB นะครับ ก็เราก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราไปที่ Driver นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ PHP Driver นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะอธิบายขั้นตอนการติดตั้ง PHP MongoDB Driver นะครับ ครับแต่ส่วนที่เราจะติดตั้งคือจะติดตั้งบน Windows นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ Driver ของ MongoDB นะครับ ก็ให้คลิกดาวน์โหลดที่ PHP Mongo หนึ่งจุดหกแปด นะครับ หนึ่งจุดหกจุดแปด นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็ผมก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ครับ แล้วก็ใช้แค่ php underscore mongo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ extension PHP ของ MongoDB นะครับ ก็ให้เราทำการ copy ไปนะครับ เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ PHP นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์ PHP ของผมก็จะอยู่ใน drive C PHP นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราคลิกไปที่โฟลเดอร์ ext นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ extension นะครับ ก็ให้เราทำการวางไว้ครับ ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปเพิ่มเปิดใช้งานตัว PHP Mongo PHP Mongo dot dor นี่นะครับ ก็ให้เราไปเปิดใน php dot ini นะครับ ต่อไปก็ให้เราทำการ search นะครับ ดูว่า php mongo dot dor เนี่ยมีหรือเปล่า อันนี้ก็แสดงว่าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ให้เราไปเปิด extension เองนะครับ อ่าครับ ผมก็จะก๊อปของตรงนี้มานะครับ extension เอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมัน เป็น php underscore mongo dot dor นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการเซฟนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำการ restart ตัว Apache นะครับ พี พี ซี นะครับ ไปที่ Manage จากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ Service and Application นะครับ Service คลิกขวานะครับ Restart Apache หนึ่งทีนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็มาดูซิว่าใน PHP ได้เปิด extension สำหรับ MongoDB แล้วหรือยังนะครับ ก็ให้เราทำการกด refresh นะครับ แล้ว search ไว้ว่า MongoDB เหมือนเดิมนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าเราได้ทำการเปิด extension พี เอช พี สำหรับตัว MongoDB แล้วนะครับ